สวัสดีครับ มาทำโปรเจกต์ Top 10 MV ของเรากันต่อนะครับ เวิร์กช็อปที่ให้ไปคราวที่แล้วทำกันได้หรือเปล่าครับ ไปเปิด Top 10 MV ขึ้นมาเลยนะครับ ที่ผมทิ้งไว้ให้ว่าให้ลองไปแสดงผลใน Table View ดูนะครับ ให้ทำแบบนี้นะครับ ถ้าใครยังทำไม่ได้ ก็เราต้องเซต delegate ก่อน เริ่มมาแล้วก็ใส่ตัวนี้ก่อนนะครับ outlet ของตัว Table View ib outlet weak var ใน view controller นะครับ ตั้งชื่อว่า Table View ง่ายดี Table View ble โอเค Table View เป็น UI Table View จากนั้นก็ไปที่ตัว main storyboard นะครับ มาเลือกที่ Table View ตัวนี้ คลิกขวา ไม่ใช่ มาเลือกที่ View Controller นะครับ คลิกขวาที่ View Controller แล้วไปดูนี่ครับ Outlet ที่เราเขียนไว้ Table View นะครับ ลากมาใส่ใน Table View เชื่อมละเรียบร้อยนะครับ คราวนี้เราก็จะเซตค่า delegate มันไปที่ View Controller ใครยังไม่เข้าใจเนี่ยกลับไปดูบทหลังๆนะครับเอ้ยบทก่อนๆหน้านั้นที่บอกไว้ จะได้เข้าใจมากขึ้น ถ้าใครเข้าใจแล้วก็แค่ทบทวนเอาละเราก็เซตโปรโตคอลก่อนนะครับตรงนี้ เพิ่ม UI Table View Data Source เข้าไปนะครับ แล้วก็เพิ่ม UI Table View Delegate พอเราได้ Outlet Table View แล้ว เราก็ไปเซตใน View Did Load อย่าลืมนะครับตรงนี้ View Did Load เนี่ยเราต้องให้ Table View dot data source นะครับ data source เท่ากับ self แล้วก็ delegate ด้วยนะครับ ก็ table view dot delegate เท่ากับ self อุ้ย เท่ากับหาย <laughs> เท่ากับ self พอเซตเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาให้ค่า ข้างล่างนี้ก็ได้ เราก็ดูว่ามีกี่ section นะครับ พิมพ์ number of section นี่แหละครับ number of section in table view เรามี section เดียวก็ return 1 นะครับ แล้วก็จากนั้นเราก็จะดูว่ามีกี่แถวมีกี่ row นะครับ ก็พิมพ์ number of row อันนี้แหละครับ ก็คือ table view แล้วก็ number of row in section มีกี่แถวล่ะ เราก็ไปสร้าง array ขึ้นมาอันหนึ่งดีกว่า จะง่ายกว่า array อันหนึ่ง ที่เป็น array ที่เราจะเก็บแสดงผลไว้ในเป็น array ของ class music video ของเรานะครับ class อันเนี้ยเห็นไหมครับ เราก็ไปสร้างตัวแปรเลยตัวหนึ่ง ก็เป็นว่าตั้งชื่อว่า music video array ก็ได้นะครับ เท่ากับเป็น array ของ music video เสร็จละ ตรงนี้ก็มาใช้งานเลย ตรง table view ตัวนี้มีกี่แถวก็มีเท่ากับ return music video array dot count นะครับ return music video array เอ้ย dot count เสร็จแล้วเราก็เหลืออีกอันหนึ่ง เราก็ไปที่ cell for row at index path ตัวนี้นะครับ นี่ ดับเบิลคลิก ตัวนี้ก็แสดงละว่าจะให้ออกมาเป็นอะไร แสดงค่าของเซลล์นะครับ เราจะ reuse มัน แล้วก็ if let ใช้คำสั่งนี้ if let cell เท่ากับ table view นะครับ dot dequeue reusable cell with identifier ตัวนี้ แล้วก็ต้อง reuse นะครับ จะได้ไม่ต้องเสีย memory อย่างที่เคยบอก ไม่งั้นนะเปลือง memory เราก็ไปดูว่าเราตั้งชื่อว่าอะไรจำไม่ได้ ขอดูหน่อยอ๋อนี่ครับ music video cell ตัวนี้นะครับ copy ตัวนี้มา ตั้งชื่อว่า music video cell อยู่ไหนล่ะอยู่นี่ เอามาวางเลยเพจนะครับ นี่ use ตัวนี้ เราก็ดูถ้าเกิดว่ามัน reuse นะครับ แล้วก็ as เราใช้ custom cell ใช่ไหมครับ ก็ as music video table view cell นี่ class ของเรา จากนั้นเราก็ถ้ามัน reuse เราก็ let ถ้า reuse สำเร็จจะตกตรงนี้นะครับ เราก็บอกว่า let music video เท่ากับ music video music video โอเค music video array นะครับ ตรงไหนล่ะ ก็ตรง index path row เอาแถวนี้มา ก็ให้เซลล์ ทำยังไงไอตัว reuse cell เนี่ยมันอาจจะมีมันมีตัวอื่นอยู่ค่าข้อมูลอื่นๆอยู่นะครับ เราก็เซตค่าให้มันก็คือ cell set value นะ set value นี่มาจากไหน ก็มาจากที่เราเขียนไว้นะครับ ตรงนี้ ไหนๆนะเนี่ยครับ เห็นไหม set value ตัวนี้ ก็ส่งค่าเข้าไป มันก็จะจัดการ ไปเซตค่า label กับ name ให้เรานะครับ ส่งอะไรเข้าไปล่ะ ก็ส่ง music video เข้าไป เนี่ยส่งค่าตัวนี้แถวที่เราดึงขึ้นมานะครับ แล้วเราก็ return cell นี้ออกไป เรียบร้อย else ตัวนี้ ถ้ามันไม่ได้ reuse เราก็มันเป็นเซลล์ใหม่ใช่ไหมครับ เราก็ return music video table view cell ของเรา นี่ เอาอันใหม่ไปใช้เลย จบ จากนั้น ลองรันดูนะครับ ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอก <laughs> รันให้ดูเฉยๆจะได้รู้ เรียบร้อยนะครับ Search ก็สมดังคาดก็ออกมาเป็นตัว output เรานะครับ ทำไมไม่มีอะไร ไม่มีอะไรก็เพราะว่าในนี้นะครับในไหน นี่ call API finish เวลาเสร็จแล้วมันจะวิ่งมาตรงนี้ใช่ไหมครับ เรายังไม่ได้สั่งให้มันทำงาน เราต้องสั่งให้มันทำงานก่อน สั่งให้มันทำงานด้วยตัวไหน ด้วยตัวนี้ Table view dot reload data นะครับ อันนี้ใครจะคอมเมนต์ไว้ก็คอมเมนต์นะครับ เปิดไว้ก็ไม่เสียหายอะไรช่างมัน รันใหม่ ก็ยังไม่ทำงานอยู่ดีนะครับ ทำไมรู้ไหมครับ ใครตอบได้บ้าง ไม่มีอะไร เพราะว่าเวลามัน reload data แล้วปุ๊บ ไอตัวเนี้ย ตัว เนี่ยครับ Music Video Array ตัวเนี้ย มันยังไม่มีค่าอะไรเลย เห็นไหมครับ มันเป็นค่าว่างๆอยู่ มันก็เลยไม่มีค่าถูกแล้ว ทำยังไงให้มีค่า ใครบอกได้บ้าง นี่ตรงนี้ครับ ถูกแล้ว เวลามา return ค่าเรียก API เสร็จ แล้วสำเร็จนะครับ Music Video Array เนี่ยจะถูก return กลับมาตรงนี้เห็นไหมครับ กลับมาเป็นชื่อนี้ เราก็ให้ค่าตัวนี้เบิร์นผมตั้งชื่อเหมือนกันเลยนะครับ Music Video Array ตัวนี้ เหมือนกับไอตัวข้างนอกของเราก็คือ Music Video Array เหมือนกันนะครับ แต่จริงๆละมันคือคนละตัว ถ้าตั้งคนละชื่อก็จะเข้าใจได้ง่ายขึ้นไปลองเล่นดูนะครับ แต่ชื่อเดียวกันก็ไม่เป็นไร เราก็ต้องให้ self dot music video array self dot music video array เนี่ยมันหมายถึงตัวนี้นะครับ หมายถึงตัวนี้ นี่ เห็นไหมครับ self dot music video array เท่ากับอะไร เท่ากับตัวนี้ เท่ากับตัวที่ส่งค่ากลับมานะครับ คือตัวที่มีค่าอยู่แล้ว แค่นี้เอง จบแล้วมันก็จะใช้งานละนะครับ มีค่าละ เราก็ reload data ลองดูใหม่ Search เห็นไหมครับ มาแล้ว เห็นไหมครับ 1 กังนำสไตล์ 2 ขอใจเธอแลกเบอร์โทรก็ว่าไป เห็นไหมครับ อย่างสุดท้ายที่จะบอกก็คือว่า ถ้าเราอยากจะเซต ความสูงของเซลล์เรานะครับ เราก็ไปใส่ตรงนี้ ใช้ height e h e i g h t โอเค นี่ครับ Table View แล้วก็ height for row อยู่ไหนละ เขียนเลยแล้วกัน height for row at index path ตัวนี้ นะครับ เราก็ return ความสูงเข้าไป fix เลย สมมติผม return 150 ลองรันดูนะครับ Search เห็นไหมครับ มันก็จะห่างสูง 150 โอเคนะครับ ถ้าจะให้มันพอดีก็ไปดูตรงนี้ก็ได้ Music Video Cell แล้วก็ไปดูในตรงไหนเนี่ย นี่ครับ row height 72 ก็คือค่าพอดีเท่ากับที่เราใส่ตรงนี้ แล้วก็ไปเปลี่ยนเป็น 72 รันใหม่ Search เห็นไหมครับ เรียบร้อยนะครับ พอเข้าใจนะครับ เอาขึ้นมาใส่ในเรียก API แล้วเอามาใส่ใน Table View ได้ละ วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ
คลิปการสอนดูเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ www.itechsoftware.co.th ที่เมนู Programming ถ้าใครมีคำแนะนำอะไร หรือจะมาช่วยผมสอนเพื่อให้ความรู้แก่ส่วนรวม ก็message มาหาผมได้ที่ facebook.com/itechsoftwareth หรือจะเข้าไปที่ Facebook แล้วค้นหาคำว่า ITEC Software Thailand ก็ได้ ถ้าใครถูกใจคลิปที่ผมสอน ก็ช่วยไปที่ Facebook Page และกระทืบไลค์ด้วยครับ ขอบคุณครับ